ล้อดำอาจจะเปลี่ยนล้อสีสีล้อนะ แต่ผมว่ามันก็ สีดำก็โอนะ แต่ผมว่าตอนมันเอออะไรกันในสองตัว เลยด้วยตอนขับมันจะเลอะเลยทุกคน
Don't try to stop me now. Don't try to stop me now.
ส่วนคันนี้จอด จอดเดียว รอตาร์ทเลย ไม่ตาร์ทเรื่องวันเนาะ โอ้ โอ้ เรียบร้อยรู้เรื่องทุกคน โห ไม่มีความชัดเลย โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับ ไฟ่แฟ๊ด Channel นะ สวัสดีครับ วันนี้ของก็มาครับ สวัสดีครับ วันนี้ของมาทุกคนนี่ เป็นสติกเกอร์นะที่เราสั่งมาจะมาติดรถนะ ก็คือเราจะทำคลิปลงทีเดียวเลย ไอ้คลิปทำใส่กระจกไปแฮนด์กับว่า อันเนี้ยเราจะลงสองคลิปทีเดียวนะ คือผมขี้เกียจจะทำ อี พี แล้วทุกคน พวกนู้น อี พี นู้น อี พี นี้ผมว่ามันเหนื่อยอะ หาคอนเทนต์ไม่ได้ ผมจะลงเป็นแบบว่าตามชื่อคลิปเลยนะ สมมติชื่อคลิป อะไรก็คือคลิปนั้นก็ได้ดูอย่างนั้นนะทุกคน ผมเกลียดมานั่งทำ แบบว่า จะพาเข้าครัว อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ย ถ้าผมจะพาเข้าครัวก็คือตามนั้นเลยทุกคน จะทำอะไรก็คือ ตามชื่อคลิปที่บอกเลย ขี้เกียจมาทำ อี พี แล้วเดี๋ยวรอดูผลก่อนว่า อี พี ว่าแบบไหนคนชอบเยอะก็เดี๋ยวค่อยทำ อันนั้นนะทุกคน ทุกคน อะไรอ่ะ เขาแถมมันมาด้วยเนี่ย สติกเกอร์ร้านมากทุกคน จาก Lazada โคตรเฟี้ยว นี่นะ ก็เป็นสติกเกอร์ จากทางร้าน ชื่อร้านอะไรนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคน นี่นะ สติกเกอร์ทางร้านดูชื่อร้านเนี่ย น่าจะนี้มั้งร้านอะ เอาไปติดต่อสั่งซื้อกันได้ มีแทบทุกรุ่นนะสติกเกอร์ นี่นะ มันเป็นสติ๊กเกอร์ของรถสี ใส่สำหรับ ใช้สำหรับ แจกฟรี เฮ้ยทำไมใช้สำหรับแจกฟรีอ่ะอาจถึงตายหรือพิการหากไม่ส่งอ๋อ ว่าแต่มาเขาเอามาขายทุกคนมันเขียนว่าใช้สำหรับแจกฟรีนะทุกคนเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่นะทุกคนอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ไม่นะไม่รู้ว่าของแท้หรือไม่แท้นะอันนี้อาจจะไม่แท้เขาอาจจะแบบปริ้นทั้งหมดออกมา โอ้โหสติ๊กเกอร์มันลอกทุกคนอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อย ดีไม่ดีไม่รู้แต่นี่ผมสั่งอีกร้านหนึ่งนะผมแค่เอามาใส่ไว้เฉย แต่นี่ถือว่าดีนะทุกคนของเขาอะ เนี่ยก็ดีอยู่เลยแต่มันต้องติดเลยนะทุกคน เราไปดูตอนติดกันทุกคนเนี่ย อ๋อนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปทุกคนว่า ถ้าผมทำเป็นไฟ่แฟ๊ด อี พี นะว่ามัน เหนื่อยอะ ไม่รู้ว่า อี พี นู้น อี พี นี้จะทำมาไหนดีอันนู้นจะมารีวิวนี้มารีวิว อันนู้นจะทำอาหารนี้ทำอะไรเงี้ยผมก็คิดไม่ออกว่าอันนู้นอีอันนู้นมันควรลงเขาได้ยังไงนะสมมติว่า คลิปนี้ควรลง อี พี ที่เท่าไหร่วันไหนควรลง อี พี นู้น อี พี นี้เอ้ย คือคลิป อี พี เนี่ยไฟ่แฟ๊ดจะพาเข้าครัวทำลงวันไหนอะไรไงผมเกลียดคิดนะทุกคนก็คืออยากทำอะไรผมจะเขียนลงว่าคลิปนี้ทำอะไรเลยเงี้ย ส่วนคลิปที่ผ่านมาก็ผมว่าจะลบเป็น อี พี ออกไปก่อนนะสมมติว่า กระแสมันดีแต่ว่า ต้องทำอันนั้นเยอะๆหน่อยก็คือว่าผมจะเปลี่ยนชื่อคลิปเลยนะทุกคน ก็เป็นชื่อคลิปง่ายๆนะทุกคน เขียนตั้งคิดชื่อคลิปอะไรได้ก็เขียนลงไปแล้วมันไม่ต้องว่าไฟ่แฟ๊ด อี พี นู้น อี พี นี้ก็ เพราะว่าผมว่ามันก็ ไม่ต้อง fix ไม่ต้อง fix ว่า ว่าผมจะต้องมาทำอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำลงลงลงก็แค่เขียนชื่อคลิปลงไปง่ายๆดีเพราะว่าทำอย่างนั้นน่าจะดีกว่ามันก็น่าสนุกกว่ามานั่งหาคอนโทคอนเทนต์เนี่ยทุกคนอยากทำอะไรก็ทำเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ลงแม่งนั้นเลย น่าทุกคนแต่ก็ฝากติดตามด้วยนะไปเรื่อยๆเลย ถ้าพวกคลิปไฟ่แฟ๊ด อี พี นะ อันนี้น่าจะ ต้องรอให้มัน มีผลตอบรับหรือว่าคนดูมากกว่านี้กันนะถ้าสมมติว่า คนดูไอ้คนดูอ่ะมีแนวโน้มว่าจะดูไปทางไหนมากก็คือว่าอันนั้นเป็น อี พี อันนั้นแหละ จะตั้งเป็นรายการ อี พี แล้วมันจะมีเป็น อี พี อี พี อี พี ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะน่าทำไงแต่นี่มันคือมันยังไม่มีไงก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนนั่นแหละ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะอันนี้แผลวันนั้นอ่ะหายแล้วทุกคน โคตรเจ็บแต่ตอนนี้เจ็บเจ็บอยู่เลยนะกดลงไปเจ็บจี๊ดๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตอนเราติดจะเป็นยังไง ที่เราจะติดสติกเกอร์ให้มันง่ายทุกคนผมจะทำการนี่พอสอนมานะ น้ำแล้วก็ น้ำยาล้างจานหรือสไลด์หรือน้ำยาอะไรก็ได้นะที่มันทำให้แบบ ตอนทาลงไปบนตัวรถอะให้มันแบบว่า ลื่นนะทุกคน นี่ผมก็จะทำการ เนี่ยมันเป็นฟองๆเนี่ย เนี่ยทุกคน แต่ผมยังไม่ได้ทำการล้างรถนะลืมเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมัน มันจะเป็นฝุ่นนะทุกคน ถ้าไม่ล้างอะ แต่เราเอาแบบ รถเราเองอะ เนี่ยเดี๋ยวผมหันให้มา ก็คือการที่เราจะเอา มันไม่ได้แถมมันนี่มาให้หรือไง คำว่าฟิลาโนเหมือนจะไม่ได้แถมเลย ไม่ได้แถมบอก ไม่เป็นไรนะทุกคน เราเอาสติ๊กเกอร์ออกมาก่อน มีแค่นี้จริง เอาออกมาก่อนนะทุกคน เราทำการแกะสติ๊กเกอร์ออกกันทุกคน จะติดชิ้นไหนก่อนดี เป็นชิ้นฝั่งนี้นะทุกคนเดี๋ยว ตอนเราติดเราจะให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะ แต่เราจะสาธิตวิธีการก่อน คือวิธีการตอนแรกคือการเราลอก สติกเกอร์ออกมาใช่ไหม แล้วก็เราจะเอาลงไปจุ่มในน้ำก่อนนะทุกคน แต่ผมทำยากนะ เดี๋ยวผมจะ เอามาให้ดูตอนจุ่มแล้ว จุ่มแล้วทุกคน จุ่มไม่ชุ่มเลยนะ แล้วก็มาติด รอน้ำลูบตรงตัวรถก่อน แล้วเราก็ติดลงไปได้เลยทุกคน เราติดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ทุกคน มันทำให้การขยับเขยื้อนเราง่ายขึ้นนะทุกคน เนี่ยแหละ มันทำให้เราขยับเขยื้อนได้ง่ายนะทุกคน เราจะไม่ติดคำว่าฟิลาโน่นะ เพราะเราไม่มี เพราะอีอัน อันเดิมของมันติดไม่ได้นะ เพราะถ้าติดไปมันจะเขาเรียกไง มันต้องใช้กาวอะทุกคน แต่ผมไล่ก่อนนะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราจะให้ดูทุกคน
Two thousand years later.
โอเคนะทุกคน หลังจากที่เราติดสติกเกอร์ตั้งแต่เช้านะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ประมาณนี้ทุกคน ติดของเดิมก็คือตรงนี้นะ อันนี้เท่ากับของเดิมนะ แต่ที่เราติดเพิ่มไปใหม่คือตรงนี้นะ ที่มันเป็นเหมือนสปอนเซอร์อ่ะ เออ แต่ว่าจะติดอันนึง แต่ว่ากลัวมันรกเกินไปก็ได้ติดแค่สองอันพอ ไอ้คำว่าฟิลาโน่มาติดไม่ได้ก็เลยเอาพวกนี้มาติดนะทุกคน แค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรนะทุกคน ถ้าติดไปมากกว่านั้นผมว่ามันจะรกนะ นะเต็มเลยนู่นอะ แต่ว่าจะลองดูมาติดเพิ่มเผื่อมันจะได้แบบเหมือนพวกรถแข่งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ได้ทรงอยู่นะดูนะ ติดสติ๊กเกอร์ดูเหมือนเดิม ดูมีอะไรหน่อย เนี่ยถ้ามุติว่าไอ้ตรงเนี้ย ติดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ว่าเป็นตัวสั้นๆอ่ะมันก็จะไม่รู้จะรกหรือเปล่าเอาแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวเพื่อมันรกไปก็จะดูคำว่าฟิลาโนมาติดตรงนี้นะแทนแล้วลอกนี้ออกแต่ใช้ไปก่อนนะทุกคนอันนี้ยังไม่ได้ลอกออกนะเพราะว่า ลอกออกในพวกนี้จะหลุดตามยังไม่แห้งดี ก็ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกทุกคน ไอคลิปที่ผมว่าจะทำอะไรยังไงอ่ะ คือว่า ผมจะทำเป็นชื่อคลิปไปเลยนะก็คือแบบผมอยากทำอะไรเดี๋ยวผมจะทำลง ดูแนวโน้มว่าทำอะไรแล้วคนดูมากก็คือจะทำคลิปนั้นเป็นคลิป อี พี นะ นั่นแหละทุกคนสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับไฟ่แฟ๊ด Channel เลยนะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ผมว่าจะทำคลิปกงคลิปเกมลงมั่งนะทุกคนเผื่อมีเด็กคนไหนชอบก็จะได้เข้าไปดูส่วนคนผู้ยงผู้ใหญ่ หรือเด็กคนไหนที่ชอบแบบแนวทำอาหารหรือว่าใช้ชีวิตแบบ ไลฟ์สไตล์ผมแบบว่าทำการใช้ชีวิตของผมของผมเดี๋ยวผมก็จะลงเรื่อยๆทุกคนทำไปเรื่อยๆแล้วทุกคนก็ต้องดูไปเรื่อยๆ <laughs> นั่นแหละทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะกับไฟ่แฟ๊ดแชร์ อะไร ไม่เอานะครับ ไปแล้ว
And how careless we could be. And how careless we could be.